ทำดีและศึกษาพระธรรม เกิดมาแล้วควรจะทำดีหรือทำชั่ว ควรจะศึกษาพระธรรมเพื่อความเข้าใจความจริง หรือจะอยู่ด้วยความไม่รู้ต่อไป และทุกคนก็มีความเห็นแก่ตัว คือความรักตน เพราะยังมีความสำคัญว่ามีตัวตน จึงควรทำดีและศึกษาพระธรรม ชีวิตนี้จึงจะมีคุณค่า คุ้มกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ จากการสนทนาพื้นฐานพระพิธรรมที่มสภ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ก็เกิดมาแล้วนี่ใช่ไหมคะจะทำอะไรดีล่ะคะระหว่างดีกับชั่ว
ก็ต้องทำดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็เกิดมาแล้วก็ไม่รู้อะไรเลยและจะรู้ได้ต่อเมื่อศึกษาพระธรรม เพราะฉะนั้นควรจะทำอะไร
ก็ควรจะต้องทำความดีพร้อมกับศึกษาพระธรรม
ค่ะ ชีวิตนี้จึงมีค่าคุ้มกับการเกิดมา ไม่เป็นโทษเป็นภัยแม้กับตนเองและคนอื่นเลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่นได้ด้วยจากการเป็นคนดีและก็การเข้าใจธรรมะ ดีสักเท่าไหร่ก็ตามในโลกนี้ไม่ว่าใครที่ไหน จนกระทั่งถึงความเป็นอรูปพรหมบุคคล แม้ความดีนั้นก็ยังไม่บริสุทธิ์เพราะเหตุว่ายังมีความไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะ จริงๆแล้วนะคะทุกคนเห็นกันมานาน แล้วแต่ว่าใครจะมาที่นี่กี่ปี แล้วก็มาบ่อยหรือไม่บ่อย แต่สิ่งหนึ่งซึ่งทุกคนมองข้ามไม่เห็นนะคะก็คือ ความเห็นแก่ตัวของทุกคน ชักตกใจ ใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นความจริงหรือเปล่าคะแม้สักเล็กน้อยนิดหน่อยส่องลงไปถึงความเห็นแก่ตัวทั้งสิ้นแต่ต้องเป็นปัญญาที่เห็น ไม่ว่าใครจะทำความดีหมดความเป็นตัวหรือยัง ยังเห็นแก่ความดีนั้นจะตอบสนองเมื่อไหร่อย่างไร เขาจะว่าเราทำไมในเมื่อเราทำดีถึงปานนี้ทั้งหมดก็คือความเห็นแก่ตัวทั้งนั้นซึ่งถ้าไม่มองให้ลึกซึ้งไม่เห็น แต่จริงๆแล้วก็คือว่าทุกคนมีความเห็นแก่ตัวแน่นอนเพียงแต่ว่าจะมากจะน้อยจะปรากฏเมื่อไหร่ ที่กล่าวว่าดีเท่าไหร่ก็ยังไม่บริสุทธิ์ถ้ายังไม่ได้เข้าใจธรรมะ
ขณะที่เห็นแก่ตัวขณะนั้นคือไม่รู้ครับ นอกจากจะมีความที่จะเข้าใจถูกว่าลักษณะของความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้นนะท่านอาจารย์
ค่ะตราบใดที่ยังเป็นตัวเลือกทำดีทำไม เพื่อใคร
ความ
หรือว่าเข้าใจถูกต้องว่าไม่มีเราเลย ธรรมะฝ่ายดีก็เป็นธรรมะฝ่ายดี เกิดขึ้นเป็นธรรมะฝ่ายดีแล้วก็หมดไปไม่ใช่ของใคร แต่ว่าถ้าเลือกทำความดีเพื่อใคร ต่างกันแล้วใช่ไหมคะ นั่นคือความเห็นแก่ตัว ลึกลงไปก็คือยังเห็นแก่ตัว ถ้าไม่รู้จริงๆ ไม่เข้าใจจริงๆ ดับกิเลสไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าโลภะจะติดตามไป เหมือนช่องว่างในกลาปะระหว่างกลาปะ แม้ขณะนี้ไม่ปรากฏก็มาแล้วในอากาศ มองไม่เห็นใช่ไหมคะ แต่ก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าเมื่อไหร่
ทำดีและศึกษาพระธรรม แล้วท่านอาจารย์ก็กล่าวถึงความเห็นแก่ตัวแม้กระทั่งการทำความดีเนี่ย เพราะฉะนั้นหมายถึงการศึกษาพระธรรมเนี่ยจะขัดเกลาให้เห็นความเห็นแก่ตัวแม้จะทำดีเหรอครับท่านอาจารย์
เข้าใจความจริงเมื่อไหร่เมื่อนั้นเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นจะเอาความไม่รู้ออกไปได้อย่างไรถ้าไม่มีปัญญา เพราะไม่รู้จึงเห็นแก่ตัว
ความเห็นแก่ตัวในการทำความดีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ทำเลยรู้เลยขณะนั้นไม่ต้องไปหาตัวอย่างที่ไหน ถ้าจะเข้าใจประโยคนี้คือขณะที่กำลังทำความดี รู้สึกอย่างไร ถ้าทำความดีด้วยความเข้าใจจริงๆนะคะ ขณะนั้นไม่ได้เห็นแก่ตัว เพราะปัญญาละการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน แต่ถ้าไม่มีความเข้าใจธรรมะเลย ความดีที่ทำนั้นน่ะเพื่อใคร และก็ถ้ามีความเข้าใจธรรมะบ้างไม่เข้าใจธรรมะบ้าง ก็เป็นกาละที่จะรู้ว่าขณะใดเป็นปัญญาที่เข้าใจถูก ในความไม่ใช่ตัว เพราะรู้ว่าแม้สิ่งที่จะเกิดซึ่งเป็นผลของความดีนะคะ ก็เกิดตามเหตุตามปัจจัย ไม่ได้ติดข้อง แต่ว่าผลต้องมี ตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น ไม่เช่นนั้นเราจะหมดความเห็นแก่ตัวหรือความเป็นตัวตนได้ยังไง ถ้าปัญญาไม่ได้รู้ตามความเป็นจริง แต่เพราะฟังธรรมะไม่ใช่เพียงแต่ทำดีนะคะ ก็จะมีการเข้าใจถูกเห็นถูก จนกระทั่งสามารถที่จะละความเห็นแก่ตัว เพราะรู้ว่าไม่มีตัว แต่มีธรรมะซึ่งเกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ทุกวันเนี่ยค่ะ พิสูจน์แล้วว่าเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยทั้งหมด
เพราะฉะนั้นข้อความสั้นๆว่าทำดีและศึกษาพระธรรมเนี่ยจึงกว้างขวางและยาวนานมากใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ไม่จบจนกว่าเสร็จกิจ กิจที่ควรกระทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มี คือกิจที่จะเข้าใจความเป็นจริงของธรรมะจนดับกิเลสได้หมด เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นใครที่มีอกุศลมากนะคะ ไม่อยากมีเลย แต่ไม่เข้าใจธรรมะเลย กำลังอยากนั่นก็เป็นอกุศลแล้วก็ไม่รู้ค่ะ
จะทำดีโดยที่ไม่เข้าใจพระธรรมก็ไม่ได้ หรือจะมุ่งที่จะศึกษาพระธรรมอย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็จะต้องเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในการเจริญกุศลประการต่างๆด้วยครับท่านอาจารย์ครับ
แม้แต่ขณะนี้นะคะกิเลสมากเหลือเกินค่ะ ถ้ามองดูหรือก็อยากจะว่าผ่าออกมาอีกมันก็มืดสนิทนะคะด้วยอวิชชาและอะไรนะคะจะเป็นเครื่องค่อยๆขัดเกลา อยากจะมีปัญญาแต่ถ้าไม่มีคุณความดีอื่นๆเลยจะไหวไหมจะเอาปัญญามาจากไหนเพราะถูกกลุ่มรุมด้วยความไม่ดีด้วยความต้องการอยู่ตลอดด้วยเหตุนี้นะคะไม่ประมาทในกุศลทุกประเภทและกุศลนั้นก็คือบารมีเป็นเครื่องที่จะนำไปสู่การที่จะมีจิตที่เบาสบายปลอดโปร่งไม่ต้องกังวลเดือดร้อนด้วยอกุศลซึ่งพัวพันทำให้สามารถที่จะฟังธรรมะก็เข้าใจ แต่ลองคิดดูค่ะเวลานี้ ฟังธรรมะแล้วเข้าใจแค่ไหน ระหว่างที่ไม่เข้าใจเพราะอะไร ขณะนั้นก็ต้องเป็นอกุศล เบื่อไหมซ้ำๆง่วงหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องเข้าใจไปคิดถึงที่เราอยากรู้แล้วมาถามดีกว่า จะได้เข้าใจตรงที่อยากจะรู้ใช่ไหมคะก็ทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นความดีพร้อมหรือเปล่าที่จะทำให้เข้าใจธรรมะเพราะเหตุว่าจริงๆแล้วนะคะ การเป็นผู้ตรงต่อความจริง ว่าการฟังธรรมะเนี่ยค่ะเพื่อเข้าใจสิ่งซึ่งไม่สามารถที่จะเข้าใจด้วยตัวเองได้แต่ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังแล้วไตร่ตรองจนกระทั่งเป็นความเข้าใจของตนเอง ไม่ใช่เป็นความเข้าใจของคนอื่นที่จะบอกว่าถูกไหมอย่างนี้ดีไหมหรืออะไรเป็นต้นนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างนะคะที่แสดงให้เห็นว่าทั้งหมดต้องมีปัจจัยพร้อมที่จะทำให้แม้ฟังขณะนี้เข้าใจแค่ไหน บุญเก่าที่ได้กระทำแล้วเนี่ยนะคะนำมาจนถึงการได้ฟังธรรมะแต่ก็ยังมีอุปสรรคได้ เพราะเหตุว่าอกุศลก็มากมายที่สะสมมาก็พร้อมที่จะเป็นปัจจัยเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นผู้ที่มั่นคงและก็ตรง และก็เห็นประโยชน์จริงๆ